เนี่ยกินโอ้ย แมวก็แม่ อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ นี่อุปกรณ์ทำมาหากิน แค่ ไป <laughs> ไปเร็ว ไปหาทำมาหากินเร็ว หาหอยหาปู <laughs> แดดแดดวันเนี้ย ละไม่ได้เขื่อนนี่แหละไปไหนแล้วไปแถวเขื่อนนี่แหละ โอ้ต้นกระถิน กระถิน มันยังไม่มีเม็ดเลยในกระถิน โอ้เดี๋ยวว่าดอกเยอะจังเลย เป็นเพี้ยหลายหลาย ถินก็ได้ โอ้ยอดจุดที่มันเป็นเพี้ยพี่น้อง เป็นเพี้ย นี่ออกเม็ดหลายอยู่ <coughs> ดอกก็ไม่เป็น ดอกไอ้อะไรเนี่ยดอกอัญชัน ดอกอัญชัน เอา เสียงอะไรอีก รดน้ำยังวะเนี่ย <coughs> มะละกอ <coughs> อากาศดี ปุ๊บ เรียกกวาด ตั้งก่อน ตั้งมาก่อนพี่น้อง ไม้กวาดพร้อม แปรงพร้อม รดน้ำก่อน รดน้ำต้นไม้ก่อน <coughs> อันนี้จะกวาดตรงนี้ เดี๋ยวกวาดแล้วก็จะมาเก็บปู ยายไม่ได้หยุดเหรอ
จ้า
โอ้พักบ้างเหอะ เก็บ
อยู่บ้าน
ทำงานไม่เอาเงินไปไหนแล้วน่ะ
ลูกอ่ะ
โอ้โห
ลูกอ่ะ
ไม่หยุดไม่หย่อนเลยทำงาน
อุ้ยเบื่ออยู่บ้าน
ขยันจริงๆ
มันไม่มีจ็อบถ้ามีจ็อบก็ไป
ไปแล้วใช่ไหม
คนหัวหน้าจ็อบเขาไปปลูกข้าวโพด
โอ้ก็เลยมีคนพาไปไง
อ่า
<laughs>